ลิซ่าเสิร์ฟลุคคริสต์มาสน่ารักแถมเซ็กซี่เบาๆ ลิซ่าลาลิสาหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ ล่าสุดในเทศกาลคริสต์มาสนี้ลิซ่าก็ได้ปล่อยภาพสุดน่ารัก แถมมีความเซ็กซี่เบาๆด้วย ส่วนหน้าผมหุ่นก็สวยจึ้งไม่น้อยหน้าใคร โดยลิซ่าได้เขียนข้อความอวยพรวันคริสต์มาสในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Wishing everyone a season full of happiness and joy. Merry Christmas แน่นอนว่าเหล่าแฟนคลับเองก็ได้เข้ามาอวยพรวันคริสต์มาสให้กับลิซ่าด้วยเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ